ใครกันแน่คือผู้ที่หักหลังอาณาจักรเอลบาฟหรือจะเป็นคนที่เรานั้นไม่คาดคิด สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview และสวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับ ก็แน่นอนแหละว่าตอนนี้สถานการณ์ของเอลบาฟนั้นโคตรของโคตรปั่นป่วนเลยนะครับ เพราะการบุกมาและการของพวกภาคีอัศวินเทพนะครับ แล้วก็ทำการกระทำเนี่ยที่โคตรโหดร้ายเลย เอาเด็กบีบบังคับนะครับเพื่อให้คนในเอลบาฟนั้นทำทุกสิ่งทุกอย่างตามที่ตนเองนั้นต้องการ แล้วต้องขอย้ำก่อนว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ดีนะในสิ่งที่ทำนะครับห้ามลอกเลียนแบบเป็นอันขาดเลย และมันน่าสนใจตรงที่ว่านะครับทำไมเนี่ยมันดูทุกสิ่งทุกอย่างค่อนข้างโปเช่เหลือเกิน และมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเอะมากๆ หรือว่ามันจะมีคนในเอลบัฟหรือเปล่าที่เป็นผู้หักหลัง ซึ่งถ้าผมจะพูดตรงๆเลยนะครับที่ผมมองว่าไอ้ใครที่มันหักหลังนั้นเนี่ยน่าจะเป็นปู่ยาวหรือไม่ มันมีหลายเหตุผลเลยนะครับที่ค่อนข้างเชื่อมโยงกับไอ้ปู่คนนี้เนี่ยที่มันดูแปลกๆซะเหลือเกิน วันนี้เราก็เลยจะมาพูดเกี่ยวกับประเด็นนี้กันนะครับเพราะว่าผู้ที่หักหลังนั้น อาจจะเป็นส่วนที่เชื่อมโยงกับกษัตริย์ฮาราวกับเหตุการณ์เจ้าชายโลกิก็เป็นไปได้ มันมีหลายเหตุผลหลายเหตุการณ์ วันนี้ก็เลยนะครับมาพูดคุยกันแบบจัดเต็มอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ต้นที่ประเด็นแรกนะครับเริ่มต้นที่ประเด็นของเจ้าหนูโรเนียนี่แหละครับเพราะว่าเจ้าหนูโรเนียนั้นอ่ะก็เป็นชื่อตอนเลยละของตอนนี้นะครับซึ่งไอเนี้ยหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมภาคีสวินเทพต้องแบบว่าเอาเด็กมาบีบคั้นแบบนี้นะครับทำไมไม่เผาไปเองเลยล่ะคือมันไม่จำเป็นเลยด้วยซ้ำที่แบบว่าจะต้องไปบังคับนะครับให้พวกคนยักษ์นั้นเผาโรงเรียนเผาห้องสมุดทิ้งซะแต่นะครับจุดเนี้ยผมมองว่ามันเป็นจุดหนึ่งนะครับที่น่าสนใจแล้วก็แอบมีประเด็นที่น่าสงสัยด้วยเช่นกัน อย่างแรกเลยนะครับทำไมนะครับถึงเจาะจงในการที่ต้องเผาโรงเรียนแล้วก็ห้องสมุดด้วย คือถ้ามองดูผิวเผินเนี่ยก็คือเป็นการเผานะครับเพราะว่าต้องการทำลายนะครับแบบว่าประวัติศาสตร์ของชาติ แต่ทำไมผมมองอีกมุมนึงว่านะครับหรือว่าพวกภาคีอัศวินเทพนั้นเนี่ยจะได้รับรู้นะครับว่าเหล่าบันทึกนักวิชาการเนี่ยที่ซอโลนั้นได้รวบรวมและเก็บเอาไว้ถูกเอาไว้ในห้องสมุดโรงเรียนหรือเปล่า ก็คือมันมีหนอนบ่อนไส้นี่แหละอยู่ในเหล่าบรรดาคนยักษ์หรือไม่นะครับซึ่งอันนี้ผมว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจที่สุดเลยบางทีแล้วหนอนบ่อนไส้คนนั้นอาจจะบอกก็ได้นะครับว่าเออมันมีข้อมูลสำคัญอยู่นะและในตอนนี้นิโคโรบินก็อยู่ด้วยข้อมูลตรงนี้เนี่ยเตรียมจะถูกเปิดเผยแน่นอนให้กับคนทั้งโลกได้รับรู้ มันก็เลยเป็นที่มาที่ไปหรือเปล่านะครับในการบีบบังคับให้คนยักษ์นั้นเผานะครับโรงเรียนและห้องสมุดซะซึ่งไอประเด็นเนี่ยผมเนี่ยเอาจริงนะอาจจะคิดมากไปเองก็ได้นะครับแต่ไอคนที่สั่งให้เผาห้องสมุดในตอนนี้เนี่ยเพราะว่ามันบีบบังคับใช่ไหมเจ้าหนูโรเนียเป็นปู่ยาวปู่ยาวเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะครับที่ผมอยากทุกคนจับตามองดูดีๆเลยเพราะดูเหมือนว่าปู่นั้นนะครับมีเรื่องน่าสงสัยเยอะนะครับอย่าลืมว่าปู่ยาวเป็นคนหนึ่งที่เห็นในเหตุการณ์ที่กษัตริย์ฮาราวนั้นตายนะครับแล้วก็โลกินั้นเป็นคนจัดการ หรือว่าในค่ำคืนวันนั้นมันมีอะไรที่พิเศษไปกว่าที่เรารับรู้ปู่ยาวอาจจะเป็นบุคคลนึงหรือเปล่าที่เป็นหนอนบ่อนไส้หรืออะไรที่มันแปลกๆนะครับเพราะถ้าหากสังเกตดูดีๆเนี่ยในภาคเอลบาฟนะครับเนื้อเรื่องนั้นค่อนข้างเน้นย้ำไปเลยที่ปู่ยาวว่าปู่ยาวนั้นเนี่ยเป็นคนที่รอบรู้นะเป็นผู้ใหญ่ของหมู่บ้านทุกคนนั้นต่างนับถือคือมันมีฉากของปู่ยาวเนี่ยเยอะมากกว่าปกติ หรือว่านี่นะครับเป็นสิ่งที่อาจารย์โอดานั้นพยายามหยอดเอาไว้หรือเปล่าเกี่ยวกับประเด็นของปู่ยาวนะครับและนะครับถ้าเรานั้นลองย้อนกลับไปดูข้อมูลและการที่อาจารย์โอดานั้นพยายามหยอดเข้ามานะครับในเนื้อเรื่องอย่างแรกเลยประชาชนเอลบาฟนั้นต่างคิดว่าโลกินั้นนะครับเป็นคนเหี้ยมคนหนึ่งละกันนะครับอันนี้พยายามเลี่ยงคำพูดที่สุดแล้วนะก็คือเป็นคนไม่ดีนี่แหละเป็นคนสังหารพ่อของตนเองอีกทั้งวีรกรรมวีรเวรก่อนหน้านี้ของโลกินั้นก็ใช่ว่าจะเป็นคนดีใช่ไหมคิดว่าตนเองแข็งแกร่งนะครับแล้วก็รังแกนะครับพี่น้องของตัวเองอย่างฮัตรูดินเนี่ยเป็นตัวอย่างเลยนะครับถูกโลกินั้นรังแกมาโดยตลอดเลยหรือเรื่องราวต่างๆมากมายที่ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องละเหี่ยใจและยำใจและกันของเจ้าชายโลกิมันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับที่ผู้คนนั้นจะมองว่าโลกินั้นเนี่ยไอเนี่ยเป็นผู้ที่สังหารพ่อของตนเองนะครับอย่างกษัตริย์ฮาราวแน่นอนซึ่งหากตัดไปที่กษัตริย์ฮาราวนั้นนะครับก็โอ้โหนี่ก็ภาพลักษณ์ดีเหลือเกินนะครับเป็นกษัตริย์เนี่ยผู้ที่รักความสงบสุขไม่ต้องการให้อาณาจักรเอลบาฟนั้นกลายเป็นอาณาจักรที่ป่าเถื่อนเหมือนก่อนหน้านี้นะครับเป็นอาณาจักรที่มีแต่การต่อสู้เท่านั้นต้องการให้คนเอลบาฟนั้นเนี่ยรู้จักสงบนะครับการสู้อย่างเดียวนั้นก็คือการสู้เรื่องการติดต่อการซื้อขายเท่านั้นก็คือเป็นการติดต่อซื้อขายติดต่อพูดคุยกันนะครับจากโลกภายนอกก็ feel แบบว่าเหมือนจะเปิดประเทศอะ feel แบบนั้นเลยละกันซึ่งนะครับภาพลักษณ์ก็ดีอยู่แล้วแล้วก็ยังมีการปรับเปลี่ยนระบบต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น mindset หรือระบบการศึกษาของคนในประเทศนะครับอย่างเด็กรุ่นใหม่นั้นก็ไม่ต้องการจะเป็นนักรบอีกต่อไปแล้วพวกเขานั้นนะครับต้องการเป็นนักวิชาการนะ feel แบบนั้นเลยละกันนะครับซึ่งนี่เนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำการเปลี่ยนแปลงอาณาจักรเอลบาฟซึ่งโอเคมันมีมุมมองที่ดีนะครับแต่มันก็มีมุมมองที่เลวร้ายด้วยเช่นกันมันก็คือการลดทอนความแข็งแกร่งของคนในอาณาจักรซึ่งผมต้องพูดก่อนแล้วกันนะครับว่านะครับบางสิ่งบางอย่างเนี่ยไอ้ที่มันตึงเกินไปก็คือจะเลิกเลยในการสู้รบแต่เน้นความสงบสุขวิชาการอย่างเดียวมันก็ดูตึงเกินไปนะครับกับประเทศหรือว่าในโลกวันพีซเนี่ยที่มันมีแต่สงครามนะครับบริบทมันไม่ได้จึงทำให้นะครับก็มองว่ากษัตริย์ฮาราวนั้นเนี่ยเอ้ยมีแง่นี้เนี่ยในการทำเนี่ยก็คือหวังดีจริงหรือเปล่าและมันไปควบรวมแล้วกันกับหลายจุดที่มันเอ๊ะๆน่าสงสัยเกี่ยวกับกษัตริย์ฮาราวมากๆเลยอย่างเช่นช็อตที่ซอมเมอร์นั้นเนี่ยก็คือ warp มาในเอลบาฟใช่ไหมแล้วก็คุยนะครับกับหัวหน้าอย่างแชมร็อกก็มีการพูดแซวๆแหละว่าเนี่ยมาที่นี่ทำไมนะครับมาเอลบาฟเนี่ยมาเคารพศพกษัตริย์ฮาราวหรือเปล่านะครับซึ่งอันนี้น่าสนใจมากเลยว่าเฮ้ยพวกภาคีอัศวินเทพพวกเผ่ามังกรฟ้านั้นที่แม่งโคตรยิงในศักดิ์ศรีตนเองเลยจะมาเคารพทำไมนะครับกษัตริย์ฮาราวที่เป็นเพียงแค่นะครับกษัตริย์ของอาณาจักรเอลบาฟเท่านั้นคืออย่างน้อยๆนะครับด้วยประโยคนี้เชื่อว่านะครับกษัตริย์ฮาราวนั้นเนี่ยน่าจะรู้จักกันดีนะกับพวกภาคีอัศวินเทพเผลอๆเนี่ยพูดอย่างเงี้ยมัน feel พวกเดียวกันแล้วเลยด้วยซ้ำนะครับหรือนะครับก็จะมีช็อตหนึ่งที่ซอมเมอร์นั้นบ่นนะครับว่าถ้าไม่ใช่ความผิดพลาดของกษัตริย์ฮาราวนั้นเรื่องมันก็คงไม่เป็นแบบนี้ก็ feel แบบว่ากษัตริย์ฮาราวนั้นทำอะไรหรือเปล่าผิดพลาดอาจจะมีการตกลงกันเอาไว้หรือไม่กับพวกภาคีอัศวินเทพแต่ดันทำพลาดเสียก่อนนะครับก็เลยไม่เกิดขึ้นอันนี้ก็น่าสนใจนะครับซึ่งถ้าดูจากบริบทโดยรวมในตอนนี้ผมก็มองว่ากษัตริย์ฮาราวนั้นก็น่าจะเป็นคนระยำคนหนึ่งนั่นแหละเพียงแค่ว่าภาพลักษณ์ดีเท่านั้นเองจนทำให้นะครับมันก็เลยเกิดคืนนี่แหละที่มีการสังหารกษัตริย์ฮาราวอันนี้น่าสนใจว่าโลกิทำไมถึงสังหารกษัตริย์ฮาราวหรือใครกันแน่ที่เป็นคนสังหารและไอคนที่มันอยู่ในคืนวันนั้นก็คือปู่ยาวถ้าปู่ยาวรับรู้ความจริงในคืนวันนั้นจริงๆนะครับสมมุตินะอะโลกิสังหารเพราะว่าพ่อนั้นเป็นคนเลว ผมถามเลยเหอะทำไมปู่ยาวไม่พูดสิ่งสิ่งนี้กับคนอื่นทำไมต้องปิดเงียบด้วยจะมาบอกว่าเดี๋ยวพูดไปคนก็ไม่เชื่อนะครับเดี๋ยวค่อยหาหลักฐานแล้วก็มาเปิดหลักฐานทีหลังหรือเปล่าผมว่ามันก็ดูฟังไม่ค่อยขึ้นนะกับเหตุผลตรงนี้นะครับอยู่ยังไงนะครับไอ้คนคนนึงถูกจับอย่างนั้นโดยที่ไม่ค้านใดๆทั้งสิ้นหรือนะครับถ้ามันมีคนเนี่ยที่สังหารกษัตริย์ฮาราวจริงๆ feel แบบว่าไม่ใช่โลกินะแล้วทำไมนะครับไม่บอกคนอื่นไปละมันควรจะมีการโต้แย้งนะในวันนั้นนะครับแต่ปรากฏว่าปู่ยาวนั้นก็ไม่ทำเรื่องใดๆทั้งสิ้นทั้งที่ตนเองนั้นก็อยู่ในค่ำคืนวันที่สังหารกษัตริย์ฮาราวชัดๆซึ่งอย่างที่ผมพูดแหละครับว่ามันมีความแปลกเยอะมากเลยนะครับเกี่ยวกับคดีเนี่ยที่มันเกิดขึ้นนะครับการสังหารกษัตริย์ฮาราวหรือนะครับก่อนหน้านี้อาจารย์โอดาก็มีการหยอดไว้แหละว่าปู่ยาวพูดนะครับว่าเอ้ยถ้าแบบว่าคนที่ชอบมากที่สุดเลยเนี่ยก็คงจะเป็นผู้หญิงที่แก่กว่าปู่นะครับซึ่งปู่เนี่ยอายุสามร้อยปีใช่ไหมไอคนที่แก่กว่านั้นเนี่ยมันเป็นการเอ่ยถึงท่านอิมหรือเปล่านะครับถ้าท่านอิมนั้นเป็นผู้หญิงนะและอิมนั้นถ้าจะมีอายุเนี่ยน่าจะ feeling เจ็ดร้อย แปดร้อย ปีนะครับเพราะขนาดผู้รอดแซทเทิร์นเนี่ยที่อยู่ภายใต้อิมมันยังมีอายุมากกว่าสองร้อยปีได้เลยอิมจะมีมากกว่าผมว่าก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรหรือนี่เป็นการสื่อถึงหรือเปล่าว่าปู่ยาวนั้นรับใช้นะครับตัวตนที่แท้จริงก็คือรับใช้อิมหรือเปล่าและก็เป็นที่มาที่ไปที่เราได้เห็นนะครับเรื่องราวแปลกๆมากมายในเอลบาฟคือมันมีตัวหนอนบ่อนไส้นะครับอย่างปู่ยาวหรือไม่นะครับที่ทำการปั่นป่วนในตอนนี้และก็ถึงเวลานะครับที่ฝั่งภาคีสุวินเทพนั้นต้องมาทำนะครับในสิ่งที่ตนเองนั้นต้องการแล้วนะครับคือก่อนหน้าเนี่ยคงเคยจะทำแล้วแหละในการทำนะครับเพื่อบีบบังคับให้คนในเอลบาฟนั้นเข้าร่วมกับฝั่งรัฐบาลโลกซึ่งหลายคนอาจจะมองว่าทำไมต้องทำถึงขนาดนี้ด้วยนะครับก็แค่บังคับไปเลยก็คือ feel แบบว่ามาปกครองประเทศไปเลยนะครับไม่ต้องมาแบบโอ้ยมาสร้างเงื่อนไขอะไรมากมายให้คนนั้นต้องยอมรับอันนี้สำคัญนะการที่จะยึดอาณาจักรอาณาจักรหนึ่งนั้นการที่คุณนั้นไปคุมคนเลยและไม่ได้ใจพวกเขาไอ้พวกนั้นเนี่ยเดี๋ยวสุดท้ายนะครับก็หักหลังอยู่ดีหรือแม้กระทั่งนะครับสุดท้ายเนี่ยก็คงนะครับไม่ได้ทำให้อย่างเต็มที่มันจึงมีการสร้างสถานการณ์กันเกิดขึ้นอ่ะถ้าให้ผมเดาก่อนหน้านี้ก็คงจะสร้างสถานการณ์ feel แบบนี้และให้กษัตริย์ฮาราวนั้นเป็นคนตัดสินใจนะครับว่าเออเข้าร่วมกับฝั่งรัฐบาลโลกแต่กษัตริย์ฮาราวนั้นดันทำพลาดบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่าเลยตายไปก่อนและนี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งสถานการณ์ที่พยายามที่จะสร้างนะครับคือบีบบังคับให้ปู่ยาวนั้นเนี่ยที่น่าจะมีสิทธิ์ที่สุดแล้วนะครับในการตัดสินใจในเอลบัฟในตอนนี้เป็นคนตัดสินใจว่าจะเข้าร่วมกับฝั่งรัฐบาลโลกหรือเปล่าเพราะก็มีอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจนะครับกับการที่อาณาจักรเอลบัฟนั้นไม่ยอมแต่งตั้งราชาคนใหม่แทนกษัตริย์ฮาราวทั้งที่จริงเนี่ยเอาถ้าพูดตรงๆนะตามศักดิ์โอเคในเมื่อเองตัดโลกิไปแล้วก็ให้ฮัตรูดินขึ้นเลยก็ได้แต่ไอคนที่คัดค้านสิ่งสิ่งนี้เป็นปู่ยาวหรือเปล่าเพราะอะไรเพราะว่าถ้าหากนะครับฮัตรูดินนั้นเป็นกษัตริย์เท่ากับว่าฮัตรูดินนั้นจะเป็นคนตัดสินใจได้แต่เพียงผู้เดียวในการที่จะเข้าร่วมหรือไม่เข้าร่วมกับฝ่ายรัฐบาลโลกแต่ถ้าเกิดภาวะสุญญากาศแบบนี้นะครับปู่ยาวที่แก่ที่สุดในเอลบาฟก็จะมีอำนาจในการตัดสินใจในการเข้าร่วมหรือไม่กับฝั่งรัฐบาลโลกแทนมันเป็นการบีบบังคับไกลๆนั่นแหละครับก็คือเอาปู่ยาวนี่แหละมาเป็นคนตอบรับนะครับที่จะเข้าร่วมกับฝ่ายรัฐบาลโลกหรือไม่มันดูมีหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่ดูเอ๊ะๆแล้วก็น่าจะเชื่อมโยงสุดๆเลยและทุกคนเขียนกันบ้างครับคิดว่าสุดท้ายแล้วคนที่หักหลังคนที่เป็นหนอนบ่อนไส้นั้นจะเป็นใคร หรือนะครับจะมีคนที่เรานั้นเอาไม่ได้คิดนะครับแล้วก็ยิ่งกว่าที่พวกเราคิดเนี่ยอาศัยอยู่ในเอลบัฟแต่เรานั้นไม่รู้หรือเปล่าก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ